สังเกตสังเกตเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับขึ้นนะครับเห็นไหม นะครับขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากให้มอเตอร์ลงนะครับแล้วก็เอา ground นะครับหรือขั้วลบนะครับ มาต่อที่นี่ของมอเตอร์นะครับอีกเส้นนึง สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป กระจกไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้จะเป็นฝั่งคน คนขับนะครับท่านผู้ชม กรณีที่กระจกไฟฟ้าเราไม่ทำงานนะครับ กระจกไฟฟ้าเราไม่ทำงาน แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขและ วิธีเช็คยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา มาชมคลิปกันเลยนะครับ ปี สองพันสิบห้า จนไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ส่วนมากสวิตช์ กระจก จะมีปัญหานะครับ ใช้นิ้วก็ได้ครับงัดขึ้นครับ งัดขึ้นนะครับแค่นี้เองนะครับ สวิตช์ฝั่งคนขับก็จะมีนะครับมีหลายเส้นมากนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นมอเตอร์นะครับ เส้นไหนเป็นเส้นของ ไอ จี นะครับ ตอนแรกเราก็ถอด นะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูใกล้ๆครับตัวนี้ กดตัวนี้ครับใช้นิ้วกดนะครับเห็นไหมใช้นิ้วกดมันจะดึงออกยากหน่อยนะครับ กดนะครับกดนะ เรียบร้อยนะครับ กดตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งผมได้ทำกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมานะครับ ตัวแจ็คคือฝั่ง ฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบดูนะครับกับ ฝั่งนี้ดูนะครับ ว่าสายมอเตอร์คือเส้นเดียวกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เช็คเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ ว่าสองเส้นนี้นะครับ ก็คือสายมอเตอร์นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ขาวน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัวนี้ แดงน้ำตาลนะครับหมายเลขสองครับแดงน้ำตาล เดี๋ยวเราว่า มันจะใช่หรือเปล่านะครับ โดยใช้ มัลติมิเตอร์นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์เข็มหรือดิจิตอลก็ได้นะครับแล้วแต่ใครมีนะครับ ถ้ากระจกท่านไม่ขึ้นอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาเช็คมอเตอร์ก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับว่ามอเตอร์เราจะเสียหรือเปล่านะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่ ค่าวัดโอห์มนะครับที่มีเสียงนะครับแล้วก็ ฟังเสียงครับแสดงว่าเรา test มิเตอร์เราก่อนนะครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทดสอบว่ามอเตอร์เราเสียหรือเปล่านะครับ ผมจะวัดให้ดูนะ ดูนะครับเส้น ที่เราดูไว้ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้น เส้นขาวน้ำตาลนะครับ แล้วก็แดงน้ำตาล ขาวน้ำตาลนะครับ มาดูตรงนี้ครับ มาดูใกล้ๆครับ นะครับ ขาวน้ำตาลนะครับ คือเส้นนี้เห็นไหมครับเส้นนี้ เส้นนี้นะครับแล้วก็แดงน้ำตาลเส้นนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาร์กไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาวัดดูนะครับว่า มอเตอร์เรา ถ้าปกติมอเตอร์มันไม่เสียมันจะขึ้นนะครับโฟมจะขึ้นครับ จะมีเสียงนี้นะครับเห็นไหม แสดงว่ามอเตอร์เราไม่ขาดนะครับ นี่ครับ คือมอเตอร์เราไม่ขาดนะครับ คือเส้นนี้นะครับ แดงน้ำตาลแล้วก็ขาวน้ำตาลนะครับ นะครับไม่ขาดนะครับ เราอยากรู้ว่าเส้นไหนคือเส้นตำแหน่งของ ไอ จี นะครับ ไอ จี ไอ จี ลองมาดูตัวนี้นะครับ ไอ จี นะครับเส้น ไอ จี ไอ จี คือเส้นมาจากสวิตช์นะครับ ไอ จี นะครับสิบสองโวลต์ก็คือ เขียวแดงนะครับเขียวแดง มาดูเส้นเขียวแดง เขียวแดงเขียวแดงอยู่ตรงไหนครับ เขียวแดงนะครับเราก็หาเขียวแดงนะครับ เขียวแดงคือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เขียวแดงนะครับเห็นไหม เราจะรู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เขียวแดงคือเส้นเส้นที่สามคือตรงนี้นะ ผมจะใช้ไขควง แจ็คไฟสิบสองโวลต์นะครับในการวัดนะครับแล้วก็เปิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง ไอ จี เพื่อจะให้ไฟมานะครับ แล้วก็ตัวนี้คีบที่กาวนะครับ กาวหรือโครงรถนะครับ มาจิ้มดูนะครับ เห็นไหมครับไฟเห็นไหมครับมาดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับไฟขึ้นแสดงว่าตำแหน่ง ไอ จี นะครับ ตำแหน่ง ไอ จี ไฟมานะครับปกติไฟมา ต่อไปผมจะ จำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า มอเตอร์ที่เราเช็คเบื้องต้นไปโดยใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้ว่ามันไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test มอเตอร์ดูนะครับหลังจากที่เรา test ว่าเส้นนี้นะครับสองเส้นนะครับ เส้น ขาวน้ำตาลแล้วก็แดงน้ำตาลนะครับ สายมอเตอร์นะครับสายมอเตอร์ เหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ เราก็ เส้นหนึ่งนะครับ อ่า เป็นขั้วกราวนะครับ ใส่กาวให้ก่อนนะครับ ใส่กาวให้ก่อน นี่นะครับ คือกราวนะครับ กราวให้มอเตอร์เส้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมจะเสียบมอเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ผมผมไม่รู้ว่าเส้นไหนขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test นะครับ ก่อนทดสอบมอเตอร์นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง ไอ จี นะครับ ที่ตำแหน่ง ไอ จี คือไฟ สิบสอง โวลต์มาแล้วครับตัวนี้ ดูนะครับ ผมจะจ้ำนะครับจ้ำเส้น ไอ จี นะครับ เส้น ไอ จี ดูนะครับว่า มอเตอร์ตัวนี้นะขึ้นหรือลงครับ แสดงว่าตัวนี้ลงนะครับ สลับขึ้นนะครับ สลับ สังเกตสังเกตเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับขึ้นนะครับเห็นไหม นะครับ ขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากให้มอเตอร์ลงนะครับ แล้วก็เอา ground นะครับ หรือขั้วลบนะครับ มาต่อที่นี่ของมอเตอร์นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เวลาจ้ำนะครับระวังนะครับ อย่าให้สาย ไฟโดน ground นะครับดูนะ นะครับท่านผู้ชม ดูที่กระจกนะครับเห็นไหม นี่นะครับ แสดงว่ามอเตอร์กระจกไฟฟ้าเราใช้งานได้นะครับ แสดงว่ามอเตอร์กระจกเราไม่มีปัญหานะครับ ถ้าท่าน สวิตช์กระจกไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็น มอเตอร์นะครับ ลองเช็คสวิตช์ดูนะครับ ว่าสวิตช์อาจจะมีปัญหานะครับ นี่เราก็ปิดแล้วก็ใส่คืนนะครับ อันนี้ผมมาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าวิธีการเช็คมอเตอร์กระจกไฟฟ้าแล้วก็หาเส้นสายมอเตอร์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาก็สามารถสอบถามได้นะครับ ที่คอมเมนต์ใต้ด้านล่างของคลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมก็จะประกอบคืนก่อนนะครับ เวลาประกอบนะครับ ก็จะมีล็อกของมันอยู่ครับเห็นไหมแล้วก็ใส่นะครับ ต้องปิดสวิตช์กุญแจด้วยนะครับ ทุกคนดูครับ ใส่ครับ ใส่นะครับ ให้ตรงล็อกนะครับ ให้ตรงล็อกครับ เวลาใส่คืนนะครับ ก็เอาด้านนี้เข้าก่อนนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่างสุนทรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ